สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่สี่กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องบ่ว่าจะมีหม่องใดดีหม่องใดเด็ดหม่องใดเด่นหม่องใดดังนะครับดอลลาร์ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะมักชอบจังไดก็จังตัดใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็มีหลายสำนักที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปแล้วตั้งแต่ตองงวดพี่น้องคันผู้ใดยังท่านได้เบิ่งท่านได้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับอาจจะหลายสำนักแน่นะครับก็เลือกสำนักที่เฮามักสำนักที่เฮาชอบหนึ่งสำนักนะครับผมส่วนสำนักอื่นๆเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางประกอบกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับคลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางนะครับของปู่เจ็ดสองมานำเสนอให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับงวดที่ผ่านมาของปู่เจ็ดสองนี่ครับพี่น้อง เลขไม่มีที่ไปกับชุดจอบหลอยนะครับผมปูบ่ได้จับไห้นะครับตอนที่ดอลลาร์บอกในคลิปปูบ่ได้จับซีไห้คันผู้ได้มาร์กซีก็ไปจับไซได้นะครับผมคันจับซีไซก็จะมาของปูอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมแต่ว่าปูบ่ได้จับไห้ก็ถือว่าหลุดไปนะครับงวดนี้เขาก็มาตามกันต่อกันแล้วกันนะครับเพราะว่าปูคัดแบบชุดเน้นๆมาให้เลยนะครับผมคันผู้ใดอยากได้ชุดเต็มปูว่าให้ไปจับเอาเองนะครับผมเดี๋ยวดอลลาร์สิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปนำกันเลยพี่น้องนะครับอ่าขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับ อ่าผมเป็นชุดที่ ปูเขียนให้กับทางทีมงานนะครับผมจะมีสูตรเลขไม่มีที่ไปนะครับผมแล้วก็ชุดจอบหลอยแล้วก็ชุดคู่เด่นคู่เน้นนะครับแล้วก็ชุดกันนะพี่น้องเนาะที่ปูให้มาครับผมเดี๋ยวดอลลาร์จะลอกให้เบิ้งไปนำกันเลยพี่น้องที่บ่ต้องเสียเวลากันโดนนะครับ ปูเจ็ดสอง ปูเจ็ดสองงวดวันที่ สิบหก กยนะครับผม สองห้า หกเจ็ดนะครับ เลขไม่มีที่ไปนะครับผมสุดแรก รอบนี้ปูไหมาพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็จับคู่เด่นร่วมกันนะครับผม ไม่มี ที่ไป นะครับ เดินดีขึ้นกันพี่น้องสูตรนี้ นะครับเลขไม่มีที่ไป มีเก้านะครับผม ศูนย์ หนึ่งนะครับให้มาจับคู่กันครับ สอง สามและก็สี่อันนี้ชุดเต็มนะครับพี่น้องเก้าคู่เก้าชุดขันผู้ใดอยากได้แบบชุดเต็ม เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่อันนี้คือชุดเต็มของสูตรไม่มีที่ไปนะครับเลขไม่มีที่ไปของปู่เจ็ดสอง นะครับ แล้วก็ชุดจอบหลอยนะครับ ปูไหมากแบบ ต่อหัวทั้งสองชุดเลยนะครับ อันนี้ชุดจอบหลอย ครับ มีทั้งหมดนะครับ เก้าคู่เก้าชุดคือกันนะครับอันนี้จะเป็น สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับผมมาจับคู่กันกับ นะครับ เก้าอ่าดอลลาร์เขียน ผิดอ่าแปดก่อนพี่น้องแปด เก้า แล้วก็ศูนย์นะครับ จับคู่กันก็จะได้นะครับ สามแปดสามเก้าสามศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์พี่น้องก็จะได้ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ครับ ถ้าอยากได้แบบชุดเต็มนะครับเอาไปจับคู่เองนะครับปูว่า แล้วปูก็คัดเน้นมาให้ นะครับ ด้านล่างเขียนเอาคู่เด่นก็แล้วกันครับ คู่เด่นนะพี่น้องเนาะ ปูคัดเน้นมาให้สองสูตรรวมกันนะครับ อันนี้คือคัดเน้นมาให้เลย ส่วนชุดเต็มให้ไปจับเอาเลยพี่น้องนะครับผมคนผู้ใดมักตัวใด ใน เลขไม่มีที่ไปกับชุดจอบหลอยนะครับผม คู่เด่นมี นะครับ เก้าสามนะครับผมอยู่ในชุดนี้พี่น้องนะครับอยู่ในชุดนี้เลย นะครับ แล้วก็ เก้าสี่ งวดที่ผ่านมากับเก้าสี่สี่ก่อนพี่น้องในชุดนี้นะครับผมอยู่ในชุดนี้นะครับ แล้วก็ ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็ ศูนย์สี่ อ่าครับพี่น้อง ด้านในเขียนห่างไปหน่อย นะครับ ในชุดนี้เลย แล้วก็ศูนย์ห้า นี่ครับ อันนี้ก็คือชุดที่ปูคัดเน้นสองสูตรร่วมกันนะครับ ชุดสามตัวไหมาเม็ดเดียวเลยนะครับผม เก้าศูนย์ สี่นะครับ อันนี้คู่เด่นนะครับผมคู่เด่น มีทั้งหมดหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่นะครับ มันตรงกันนะครับผมปูเลยคัดเป็นชุดเด่นชุดเน้นออกมาให้นะครับผม แล้วก็มีตัวกันให้น้ำนะครับตัวกัน นะครับผม ตัวกันที่ปูคัดด้วยพี่น้อง แปดสาม กับเก้าห้า ปูว่ากลับด้วยเด้อนะครับผม กลับด้วย แล้วแต่คนมักคนชอบนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้งบนและล่างนะครับผม บนล่าง นี่ครับ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบนะครับตัวที่ปูจับคู่ให้พี่น้อง นะครับเอาชุดเต็มไปจับคู่เลยนะครับผม เลขไม่มีที่ไปจับคู่ได้เก้าคู่เก้าชุดนะครับชุดจับร้อยจับคู่ได้เก้าคู่เก้าชุดนะครับปูเอาชุดที่ตรงกันออกมาเป็นชุดเด่นชุดเน้นนะครับผม ที่หลักๆปูอาตามสูตรคำนวณจากเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับผมชุดตามตัวปูก็ได้เด่นให้ที่เก้าศูนย์สี่เม็ดเดียวเลยนะครับผมตัวกันกับแปดสามกับเก้าห้านะครับกับว่าหลายคู่บ่หลายชุดพี่น้องนะครับสำหรับตัวเด่นที่ปูคัดให้แล้วพี่น้องเนาะนะครับคันผู้ใดอยากได้แบบชุดเต็มสามารถเอาไปจับคู่เองได้เลยนะครับทั้งสองชุดสองสูตรนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องนะครับขอบพระคุณทางทีมงานทุกท่านนะครับที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดาราชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็กราบสาธุปู่เจ็ดสองนะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะพี่น้องเนาะนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดาราชาแนลนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันคู่ผู้ทุกคนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะครับผมอย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักไหนมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับคลิปนี้เป็นของปู่เจ็ดสองนะครับงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมสองสูตรร่วมกันนะครับคัดตัวเด่นตัวเน้นให้เลยนะครับแคปหน้าจอพี่น้องแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ